สวัสดีครับผมบก.อุ้มปริศนะกันจา Audiophile Videophile Channel ครับในประเทศฝรั่งเศสนั้นมีเครื่องเสียงหลายๆยี่ห้อที่มีชื่อเสียงโด่งดังและก็เป็นที่ยอมรับของนักเล่นเครื่องเสียงทั่วโลกนะครับและหนึ่งในนั้นก็คือลำโพงยี่ห้อ Triangle ครับ ในวันนี้นะครับเมื่อเทคโนโลยี เปลี่ยนแปลงและก็มีการพัฒนามากขึ้นนะครับ Triangle ก็มีการพัฒนาลำโพงของตัวเองนะครับอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็มีตั้งแต่รุ่น High End จนถึงรุ่นระดับ เรียกว่ารุ่นเริ่มต้นแต่ว่ารุ่นเริ่มต้นของทาง Triangle นั้นก็ไม่ใช่ว่าคุณภาพเริ่มต้นนะครับเรียกว่าระดับเริ่มต้นก็จริงแต่ว่าคุณภาพนี่น้องๆ High End เลยทีเดียวแล้วก็ลำโพงที่ผมจะมาพูดถึงแล้วก็มาแนะนำวันนี้ก็คือลำโพงในซีรีส์ Borea นะครับสำหรับลำโพงซีรีส์ Borea นะครับของ Triangle นั้นเรียกว่ามี หลายๆรุ่นนะครับแต่ว่ารุ่นที่ผมจะมาแนะนำในวันนี้ถือว่าเป็นรุ่นที่สร้างชื่อเสียงอย่างมากแล้วก็ได้มีการกล่าวถึงในวงการเครื่องเสียงเมืองไทยในรอบ 2-3 เดือนที่ผ่านมานั่นก็คือรุ่น Borea BR03 ครับ สำหรับลำโพง Borea BR03 นะครับถ้าดูจากรูปร่างหน้าตาเนี่ยเราจะเห็นว่า มีการออกแบบที่สวยงามทีเดียวเลยนะครับซึ่งนอกจากความสวยงามแล้วนะครับเทคโนโลยีต่างๆที่นำมาใช้กับ Borea BR03 นี้ก็ถือว่า เด็ดขาดจริงๆนะครับส่วนจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะอธิบายเป็นอย่างๆไปครับผมเริ่มแรกนะครับเราจะมาดูบริเวณที่เป็นเรียกว่า tweeter กันก่อนนะครับ ส่วนที่เป็น tweeter ของทาง Borea BR03 เนี่ยนะครับบริเวณตรงเนี้ยมันจะทำเป็นลักษณะคล้ายๆปาก horn นะครับปาก horn ที่ผายออกมาแล้วก็จะมีตัว tweeter ที่เป็น silk dome ฝังอยู่ด้านในแล้วก็ด้านหน้าก็จะมี phase plug เขาเรียกว่าเป็น phase plug นะครับ ครอบอยู่ด้านหน้าอีกทีหนึ่งนะครับทั้งหมดเนี้ยเวลา การทำงานรวมๆกันเนี่ยจะให้เสียงที่มันมีโฟกัสที่ชัดเจนนะครับแล้วก็ไม่มีการตีกลับมาของเสียงที่ออกไปขณะเดียวกันก็จะให้มีความเป็น เสียงที่มันมีความ เป็นธรรมชาตินะครับฟังสบายๆนะครับไม่มีการจัดจ้านอะไรแล้วก็ตอบสนองความถี่ได้ไกลนะครับสังเกตดูว่า เรียกว่าเป็นการดีไซน์ที่ ไม่เคยเห็นในลำโพงรุ่นไหนมาก่อนที่ทำในลักษณะนี้นะครับครับถัดมาเป็นบริเวณเรียกว่าเป็น mid range driver นะครับ ที่บริเวณตัวโคนสีขาวๆนะครับทำมาจากเป็นเยื่อกระดาษแล้วกันนะครับที่มีคุณสมบัติในการที่จะถ่ายทอดเสียงให้เป็นธรรมชาตินะครับและตรงกลางก็จะมี phase plug ขึ้นมานะครับแล้วก็ขอบ Surround ของลำโพงเนี่ยนะครับก็จะเป็นยางนะครับ ผลรวมของการทำงานทั้งหมดเนี่ยในย่านเสียงกลางขึ้นไปทางเสียงกลางย่านสูงเนี่ยจะตอบสนองเรียกว่าให้เสียงที่มันมีเนื้อนะครับ มีความอิ่มไม่บางนะขณะเดียวกันก็มีฐานเสียงคอยรองรับตรงนี้นะครับทำให้เรียกว่าการตอบสนองตั้งแต่ช่วงความถี่ต่ำลงไปจนถึงความถี่กลางแล้วก็ความถี่กลางย่านไปทางสูงนะมีความกลมกลืนต่อเนื่อง แล้วก็ฟังเสียงร้องเสียงเครื่องดนตรีที่อยู่ในย่านนี้ก็จะแบบเรียกว่ามีความไพเราะดีทีเดียวนะครับผมถัดมาในส่วนที่จะเป็นเรียกว่าเป็นท่อ port นะครับระบายแบบอากาศออกมาข้างนอกนะเวลาตัว driver ทำงานแล้วมันก็จะเกิดมวลอากาศภายในก็จะถูกผลักออกมา BR03 เนี่ยเป็นระบบ Bass Reflex หรือว่าเป็นตู้เปิดนะครับ ก็ มี 2 port นะครับทำให้การเรียกว่าส่งผ่านอากาศออกมาเนี่ยมีความ เรียกว่าทันท่วงทีนะครับไม่แล้วก็ที่สำคัญคือการออกแบบท่อเนี่ยมันไม่มีการตีรวนของคลื่นอากาศที่ออกมาที่จะกลับไปทำให้ โฟกัสของเสียงเนี่ยมีความมัวนะเพราะฉะนั้นเนี่ย เสียงที่ได้ออกมาก็จะมีความชัดเจนนะครับ แล้วก็ตัวตู้นี้ที่เห็นตู้แบบนี้นะครับมีข้างในมีการออกแบบพิเศษนะครับ มีการคาดโครงภายในที่มีความแข็งแรงนะฮะขณะเดียวกันเนี่ย ก็จะมีวัสดุเรียกว่าคล้ายๆ เป็นวัสดุสังเคราะห์คล้ายๆคล้ายๆโฟมนะครับนะฮะเชื่อมค้ำอยู่ในส่วนที่เป็นแม่เหล็กของตัว driver ทั้งที่เป็น tweeter แล้วก็ตัววูฟเฟอร์นะครับทำให้เกิด การ vibration ข้างใน ของตัว ลำโพงเนี่ย ลดน้อยลงแล้วก็ทำให้เสียง มีเรียกว่าพอออกมานะไม่มีการเรียกว่า พร่ามัวใดๆนะฮะเราฟังเราก็จะได้ยินเสียงที่มีความคมชัดโฟกัสของแต่ละเสียงแล้วก็ image ของเสียงนี้ก็จะชัดเจนครับ มาดูทางด้านหลังของ BR03 นะครับจะสังเกตว่าขั้วต่อสายลำโพงเนี่ยสวยงามมากนะครับ คือเรียกว่าเป็นลำโพงในระดับ เริ่มต้นก็จริงแต่ว่า ของที่นำมาใช้เนี่ยไม่ได้เริ่มต้นเลยนะดูดีมากนะครับขั้วต่อสายลำโพงเป็นแบบ binding post นะครับ ออกเป็นสีเงินนะครับ สวยงามทีเดียวแล้วก็เป็นวัสดุชั้นดีนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีเพจบอกว่าผลิตที่ไหนอะไรยังไงนะออกแบบที่ไหนนะครับ แล้วก็ผลิตที่ไหนนะครับ งานนี่สวยงามเนียบมากนะครับ ดู มีราคา เนียบเกินราคาจริงๆนะครับ สำหรับสเปคของ BR03 คร่าวๆนะครับ เป็นลำโพงที่มีความไว 90 dB ก็ถือว่า ค่อนข้างความไวสูงเลยทีเดียวนะครับ สามารถหาแอมป์มาขับด้วยง่ายๆนะครับ ตอบสนองความถี่ตั้งแต่ 46 เฮิรตซ์นะครับ ถึง 22 กิโลเฮิรตซ์นะครับ ถือว่า อยู่ในเกณฑ์ค่าเฉลี่ยที่ดีนะครับ เหมาะสมกับการใช้งานในยุคนี้นะครับ ยุคที่เราฟังเพลงจากการสตรีมมิ่งต่างๆ หรือว่าแม้แต่ว่าจะฟังจากเครื่องเล่นแผ่นเสียงนะครับ หา integrate amp ดีๆ สักตัวที่มีภาค phono นะครับเครื่องเล่นแผ่นเสียงที่ราคาพอประมาณนะครับสัก 2-3 หมื่นบาทก็ ให้ความสุขในการฟังเพลงได้นะครับ หรือว่าจะเล่นในแบบสตรีมมิ่งก็หาเครื่องเล่นสตรีมมิ่งที่มีจำหน่ายอยู่ตอนนี้ที่เป็นแบบ all in one นะครับ มี integrate มีภาคขยายในตัวนะครับ stream เพลงจาก โทรศัพท์มือถือเราหรือว่า stream เพลงจากทางพวกว่าจะเป็น Tidal หรือ Spotify นะครับ พวกนี้เราก็สามารถฟังเพลงอย่างมีความสุขได้นะครับ เนื่องจากว่าด้วยขนาดของลำโพงเนี่ยไม่ได้ใหญ่มากนักนะครับ เราอยู่ในห้องนอนหรือห้องคอนโดทั่วๆไปที่มีขนาดประมาณ 15 ตารางเมตรถึง 30 ตารางเมตรก็สบายๆแล้วนะครับกับ การพักผ่อนในการฟังเพลงนะครับ หรือว่าถ้าจะจัดเป็นเซต home theater เล็กๆนะครับ จริงๆก็ไม่เล็กหรอกครับ เพราะว่า ในซีรีส์ Borea เนี้ยมีลำโพงตั้งพื้นมีลำโพง center อีกรุ่นหนึ่ง แล้วก็มีลำโพง bookshelf นอกจาก BR03 แล้วก็ยังมี BR02 อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็สามารถเซตเป็นระบบ home theater ก็ได้นะครับฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราใช้ลำโพงในซีรีส์เดียวกันทั้งเซตเสียงที่ได้ทั้งหมดก็จะมีความกลมกลืนกันน่าฟังเป็นอย่างยิ่งครับผม สำหรับใครนะครับที่กำลังหาลำโพง คุณภาพสูงนะครับในราคาที่สามารถจ่ายได้สบายๆสักตัวหนึ่งนะครับ แบรนด์ มีเรียกว่าเป็นที่เชื่อถือได้ยาวนานนะครับ มีเทคโนโลยีที่เรียกว่า ทันสมัยก้าวหน้าเกินกว่า ราคาค่าตัวนะครับ ผมอยากจะแนะนำนะครับ Triangle Borea BR03 รุ่นนี้นะครับ ไว้ให้พิจารณานะครับ ก็ อย่างที่รู้กันนะครับ ถ้าบก.อุ้มบอกว่าดี มันก็ต้องดีสิครับ สำหรับลำโพง Triangle Borea BR03 นะครับ มีราคาจำหน่ายอยู่ที่ 14,700 บาทนะครับ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่บริษัทวันพัฒน์59 นะครับ เบอร์โทรนะครับ 021752933 หรือว่าเบอร์มือถือนะครับ 0936922464 ครับ